ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับและก็วันนี้นะฮะก็คือวันสุดท้ายของการเปิดโหวตนะฮะประเภทขวัญใจมหาชนกันแล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้โหวตก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวสารในวงการบันเทิงรออยู่แล้วครับผมในช่วงของบันเทิง Onstage ไปกันเลยครับหลังจากที่แฟนเพจ Facebook รายหนึ่งครับอ้างว่าเบียร์ เดอะวอยซ์ นักร้องสาวนั้นได้ว่าจ้างให้ทำคดีฟ้องกับบุคคลที่ปล่อยคลิปหลุดทั้งยังมีการพาดพิงไปถึงอดีตแฟนหนุ่มของเบียร์ เดอะวอยซ์ จนร้อนถึงท็อปเลซี่ล็อกซี่กับวาน้อยที่ต้องออกมาโพสต์โต้ข่าวร้อนกันยิ่งโหมกระแสให้คนนั้นตามหาความจริงกันว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานนั้นนะครับน่าจะได้ผลสรุปกันกับเรื่องราวทั้งหมดนั่นเอง แต่ถ้าหากย้อนกลับไปนะฮะสำหรับประวัติและก็เส้นทางของเบียร์ เดอะวอยซ์ นั้นนะครับเธอเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และก็จบการศึกษามัธยมที่โรงเรียนราชินีบูรณะปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะนิเทศศาสตร์นั่นเองครับเธอเป็นที่รู้จักจากการเข้าประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand Season สาม และด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เธอนั้นถูกเลือกเข้าทีมของโค้ชโจอี้แม้สุดท้ายแล้วจะไปไม่ถึงฝั่งฝันก็ตามแต่ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และความน่ารักสดใสทำให้เธอนั้นมีแฟนเพลงติดตามผลงานมาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับ เบียร์ เดอะวอยซ์ นั้นนะครับยังมีผลงานการถ่ายโฆษณาถ่ายแบบและเคยชนะเลิศการประกวด Rocky Star Contest และก็มีผลงานเพลงรวมถึงผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Slum Boy ซอยติดซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตายส่วนเส้นทางสายดนตรีของเธอนั้นนะครับเธอได้เข้าแข่งขันรายการ The Voice Thailand Season สาม ในรอบ Behind Audition นั้นเธอเปิดตัวด้วยเพลง Back to December ที่เริ่มร้องเพลงไม่ถึง สามสิบ วินาทีก็สร้างปรากฏการณ์โค้ชทั้ง สี่ คนหันหน้ามาพร้อมกันเพื่อหาเธอและชักชวนเธอเข้าร่วมทีมนั่นเองครับสำหรับปัจจุบันนั้นสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ ยังคงเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องเธอเป็นศิลปินที่มีความสามารถและก็เสน่ห์ทำงานทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตการทำงานในวงการดนตรีของเธอนั้นประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวและในช่วงคนดัง Onstage วันนี้นะฮะมาเปิดโผกันต่อดีกว่าครับผมกับประเภทรางวัลยอดเยี่ยมนะฮะที่คณะกรรมการนั้นเป็นคนคัดสรรกันวันนี้เนี่ยมีประเภทเพื่อชีวิตนะครับอมตะรังสรรค์และก็เพลงพื้นบ้านใครเข้าชิงกันบ้างไปติดตามดีกว่าครับเพลงอมตะรังสรรค์นะครับรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยออส โฟร์ เอส เอ็มยุรนันท์เฟรนชิพเสถียรพงษ์เสรีรุ่งสว่างกอล์ฟ โฟร์ เอส สำหรับเพลงเพื่อชีวิตนะฮะรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยเสถียรทำมือ ดุยเชียงรำบุ๊กสุภการไม้เมืองและก็บอเบิลสามร้อยและอาจารย์ไข่มาริวันนาครับ สาขาเพลงพื้นบ้านรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วยแนทราเชน featuring กับกล้วยวงสแตมเนทพรอำนาจ featuring กับมอสคำหมากบินเอิร์ธพิชิตพงษ์แจ็คลูกอีสานและจอมขวัญกัญญากับเพนนภามุกดามาศ และนี่แหละก็คือผู้ที่เข้าชิงในรอบนี้นะครับผมซึ่งต้องไปลุ้นกันนะฮะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นใครจะคว้ารางวัลไปครองครับผมแต่ในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะเราไปเช็คสักหน่อยครับผมว่า สี่ ช่องทางหลักในส่วนของการโหวตประเภทขวัญใจมหาชนนั้นมีอะไรบ้างไปย้ำสักหน่อยฮะสำหรับคืนนี้นั้นปิดโหวตเที่ยงคืนนะครับ โค้งสุดท้ายแบบของจริงนะฮะสำหรับกิจกรรมโหวตรางวัลประเภทขวัญใจมหาชนทั้ง เก้า สาขานะครับซึ่งก่อนจะปิดโหวตนั้นนะฮะเรามาย้อนเช็คสักหน่อยว่าช่องทางโหวตนั้นมีอะไรบ้างครับหนึ่งนะครับผมผ่านทาง Facebook คมชัดลึกและก็คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดฮะที่สามารถกดอีโมจิให้กับศิลปินได้คิดคะแนนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสองครับผมโหวตผ่านทางเว็บไซต์นะฮะคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมที่โหวตได้ สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งครับแต่ใครนะฮะที่อยากได้คะแนนเยอะๆก็นำคะแนนจากกิจกรรมคมชัดลึกลูกทุ่ง X แคบิว มาใส่กันได้ครับผมมีคะแนนตั้งแต่ แปดสิบถึงสามร้อย คะแนนคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับช่องทางที่สามนะฮะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับผมมีสามหมายเลขด้วยกันคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะและสุดท้ายครับผมช่องทางที่สี่ฮะผ่านทาง ไลน์ Shop แอดคมชัดลึกครับผมคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับรวมทั้งหมดสี่ช่องทางนะฮะคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม และอย่าลืมนะฮะในค่ำคืนนี้นั้นปิดโหวตวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะฮะเที่ยงคืนตรงพอดีเลยครับผมแล้วก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะฮะณโรงละครอักษรา King Power รางน้ำครับผมและก่อนจากกันไปนะฮะขอบคุณไปด้วยครับผมกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ